ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์เออร์บานาแชมเปญประเทศสหรัฐอเมริกา พัฒนา Ringbot หุ่นยนต์ล้อเดียวที่มาพร้อมขาเล็กๆ2ขาเพื่อช่วยในการทรงตัว โดยหวังว่าจะพัฒนาเป็นตัวช่วยเสริมการทำงานของยานยนต์รุ่นใหม่ หรือต่อยอดไปเป็นยานยนต์แบบล้อเดียวที่ทรงตัวได้ง่ายขึ้นในอนาคตค่ะ
สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา7-Eleven
โดยหุ่นยนต์ล้อเดียวที่พัฒนาขึ้นนี้สร้างขึ้นด้วยโมดูลขับเคลื่อนอิสระ 2 ตัวที่ติดตั้งไว้ภายในตัวล้อที่มีรูปทรงเพรียวบาง แต่ละโมดูลสามารถควบคุมความเร็วเพื่อติดตามทิศทางของมันได้ แล้วก็ทำการหมุนภายในวงล้อเองได้ และถึงแม้ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้จะยังเป็นเพียงต้นแบบ แต่ผู้พัฒนาระบุว่า Ringbot สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่สำคัญยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องอาศัยตัวช่วยในการทรงตัวหรือว่าการเลี้ยวแต่อย่างใดค่ะ ความพิเศษนี้เกิดขึ้นจากการที่มันมีขาตั้งสองข้างด้านในตัววงล้อ เมื่อวงล้อเสียการทรงตัวและเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง ขาตั้งทั้งสองข้างจะทำหน้าที่เป็นตัวรองรับ แล้วก็ช่วยให้หุ่นยนต์ทรงตัวหรือว่าตั้งขึ้นดังเดิมได้ และเมื่อเซ็นเซอร์ของหุ่นยนต์ยืนยันว่าวงล้อตั้งได้มั่นคงแล้ว ขาทั้งสองข้างก็จะหดกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิม เพื่อให้โมดูลขับเคลื่อนของหุ่นยนต์ทำงานต่อไป นอกจากนี้หุ่นยนต์ก็ยังสามารถใช้ขาเหล่านี้ช่วยในการหมุนตัวไปยังทิศทางที่ต้องการได้อีกด้วยค่ะ การออกแบบหุ่นยนต์นี้อาจจะต่อยอดไปสู่การพัฒนาจักรยานล้อเดียวไฟฟ้าที่สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางสัญจรในเมือง หรืออาจจะกลายเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ใช้บริการขนส่งสาธารณะ ให้สามารถเดินทางด้วยจักรยานล้อเดียวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องกลัวล้มอีกต่อไปค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ